ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ แนวปฏิบัติในสติปัฏฐาน ธรรมกถาในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศวิหาร ธรรมกถาครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แสดงเมื่อ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ นิโรธสัจเชื่อมมรรคสัจ ขอให้ทุกๆท่านน้อมจิตมากำหนดดูอยู่ที่ตน ดูจิตกับอารมณ์ ดูจิตนั้นคือดูความคิด ว่าบัดนี้มีความคิดอย่างไร และจิตเป็นอย่างไร สงบหรือไม่สงบ ดูอารมณ์คือดูเรื่องที่จิตคิดอยู่ ดังในบัดนี้กำลังฟังการอบรมธรรมะ ถ้าจิตคิดอยู่กับธรรมะที่ฟังนั้น กำหนดดูจิตก็คือกำหนดดูตัวความคิดที่กำลังคิดอยู่ กำหนดดูอารมณ์ก็คือดูเรื่องธรรมะที่ได้ฟังซึ่งกำลังคิดอยู่ ความเกิดขึ้นของทุกข์ที่ว่าเกิดเพราะตัณหานั้น ตัณหาเกิดในปิยรูป สาตรูป รูปที่รัก รูปที่ชอบใจ และเมื่อตัณหาดับ ก็ดับในปิยรูป สาตรูป รูปที่รักที่ชอบใจ ดังที่แสดงไว้ในพระสูตร ตกว่าตัณหาเกิดในที่ใดก็ดับไปในที่นั้น ที่ซึ่งเป็นที่เกิดและที่ซึ่งเป็นที่ดับนี้ ยกเอาปิยรูป สาตรูป รูปที่รักที่ชอบใจ ไม่ได้หมายถึงรูปภายนอก แต่หมายถึงอารมณ์นี้เอง อารมณ์คือเรื่องที่จิตคิด เรื่องที่จิตดำริถึงนี่แหละ เรียกปิยรูป สาตรูป เป็นรูปจริงๆ ดังเช่น เมื่อเห็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วยตา จิตก็เก็บเอารูปของบุคคลนั้นมาเป็นมโนภาพในจิต มโนภาพที่ปรากฏในจิตนั้นก็ปรากฏเป็นรูปของคนนั้นคนนี้เต็มที่ทีเดียว แม้ไม่ใช่บุคคลเมื่อไปเห็นต้นไม้ภูเขาวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตก็เก็บเอารูปของสิ่งเหล่านั้น ปรากฏเป็นต้นไม้ภูเขา เป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้อยู่ในจิตเต็มที่ แม้เมื่อได้ยินเสียงอันใดทางหู จิตก็เก็บเอาเรื่องของเสียงนั้น มาเป็นมโนภาพอยู่ในจิตเต็มที่เหมือนกัน เป็นอันว่าจิตเก็บเอารูปที่ตาเห็น เสียงที่หูได้ยินเป็นต้น รวมความก็ครบทั้งหกอายตนะ มาเป็นมโนภาพอยู่ในจิต จึงปรากฏเป็นตัวตนของสิ่งนั้น ของสิ่งนี้อยู่ในจิต แต่จิตก็ไม่ได้เก็บเอามาเป็นมโนภาพทั้งนั้น รูปเสียงเป็นต้นอันใดที่ไม่มีส่วนอันพึงใจ ก็ปล่อยให้ผ่านไป แต่ถ้ามีส่วนที่พึงใจก็รับเอาเข้ามาเป็นมโนภาพดังกล่าวมานั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงใช้คำว่าปิยรูปสาตรูป คือเป็นสิ่งที่รักที่ชอบใจ อันจะทำให้เกิดความติดใจ ความสนใจ จึงเก็บเอาไว้เป็นมโนภาพอยู่ในจิต เมื่อเป็นเช่นนี้ ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก อุปาทานคือความยึดก็เกิดซึมซาบอยู่ในมโนภาพนั้น ก็ชื่อว่าเป็นสมุทัยคือตัณหาเกิดขึ้น ตัณหาก็เกิดขึ้นซึมซาบอยู่ในมโนภาพดังกล่าวนี่เอง ถ้าไม่มีมโนภาพหรือปิยรูปสาตรูป ตัณหาไม่มีที่เกิดก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ ต่อเมื่อมีมโนภาพหรือปิยรูปสาตรูปอยู่ในจิต ตัณหาจึงเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจึงว่า ตัณหาเมื่อเกิดก็เกิดขึ้นที่ปิยรูปสาตรูป คือเกิดขึ้นที่มโนภาพหรืออารมณ์นี้เอง ทำไมตัณหาจึงเกิดขึ้น ก็เพราะมีตัวไม่รู้หรือตัวโมหะ คือความหลงเป็นผู้ดูมโนภาพนั้นอยู่ เมื่อตัวไม่รู้หรือตัวหลงเป็นผู้ดู มโนภาพนั้นก็ผุดขึ้น เป็นที่น่ารักบ้าง เป็นที่น่าชังบ้าง เป็นที่ติดอยู่บ้าง คราวนี้ถ้าดูอยู่ด้วยตัวรู้ไม่ใช่ด้วยตัวหลง เพียงแต่รู้ว่ามโนภาพนั้นก็สักแต่ว่าเป็นมโนภาพ คือจิตเก็บมาปรุงไว้เป็นตัวเป็นตนขึ้น โดยที่แท้รูปที่ตาเห็นนั้นอยู่ข้างนอก แต่ทำไมจึงมาตั้งอยู่ในใจได้ ก็เพราะว่าใจเก็บเอามาสร้างเป็นมโนภาพ เหมือนอย่างถ่ายรูป รูปที่ถ่ายนั้นตัวรูปก็อยู่ข้างนอก แต่ทำไมรูปจึงมาติดอยู่ที่ฟิล์มได้ รูปที่ติดอยู่ที่ฟิล์มนั้นเป็นภาพที่ติดอยู่เท่านั้น ไม่ใช่เป็นรูปที่แท้จริงอะไรเลย จิตของบุคคลที่สร้างมโนภาพขึ้นนั้น ก็เหมือนอย่างเป็นฟิล์มซึ่งเป็นที่ติดของรูปต่างๆที่ถ่ายทางเลนส์ มีจักษุประสาทเป็นต้น คราวนี้ตัวรู้นั้นกำหนดพิจารณาดูเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ว่ามโนภาพหรืออารมณ์หรือรูปที่ปรากฏติดอยู่ในจิตนั้น เป็นสิ่งที่ปรุงขึ้นดังกล่าว แม้รูปข้างนอกจริงๆจะเป็นรูปบุคคล รูปต้นไม้ภูเขาหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ก็สักแต่ว่าเป็นสังขารคือเป็นส่วนผสมปรุงแต่ง เดิมก็ไม่มี แต่เมื่อธาตุทั้งหลายมาประชุมผสมปรุงแต่งกันขึ้น ก็เกิดเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ในที่สุดก็สลายไป ฉะนั้นก็สักแต่ว่าเป็นธาตุที่มาปรุงผสมกัน ส่วนที่แข็งแข็งก็เป็นธาตุดิน ส่วนที่เอิบอาบก็เป็นธาตุน้ำ ส่วนที่อบอุ่นก็เป็นธาตุไฟ ส่วนที่พัดไหวก็เป็นธาตุลม ส่วนที่เป็นช่องว่างก็เป็นธาตุอากาศ เพราะฉะนั้นจึงเป็นของศูนย์ คือว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตน ให้ตัวรู้ซึ่งไม่ใช่ตัวหลงกำหนดดูมโนภาพนั้นกระจายออกไป โดยความเป็นธาตุ โดยความเป็นของศูนย์ คือว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตน เมื่อเป็นของศูนย์คือว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตนลงได้ มโนภาพที่เป็นตัวเป็นตน ทั้งที่น่ารัก ทั้งที่น่าชัง ทั้งที่น่าหลงก็สลายตัว ตัณหาก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว จึงต้องสงบ ต้องดับ จึงว่าตัณหานั้นเมื่อดับก็ดับไปที่ปิยรูปสาตรูป ข้อสำคัญนั้นเมื่อจิตรับอารมณ์เข้ามาเป็นปิยรูปสาตรูป คือเป็นมโนภาพอยู่ในจิต ถ้าดูด้วยโมหะคือหลง หรือด้วยไม่รู้ ตัณหาก็เกิดขึ้นทันที เป็นสายสมุทัย ถ้าดูด้วยตัวรู้ รู้จนเห็นเป็นของศูนย์ คือว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตน ตัณหาก็ดับสงบไปได้ทันที เป็นสายนิโรธ ฉะนั้นความสำคัญในการที่จะดับตัณหา จึงอยู่ที่รู้ การอบรมจิตให้เกิดความรู้ขึ้นดังกล่าว เรียกว่าเป็นมรรค คือเป็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ จิตที่เป็นตัวรู้นี้เป็นจิตที่สงบ การอบรมจิตให้สงบก็ชื่อว่าเป็นมรรค คือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ จิตที่สงบเป็นจิตที่เป็นปกติ การอบรมจิตให้เป็นปกติก็ชื่อว่าเป็นมรรค คือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ฉะนั้นความสำคัญจึงมารวมอยู่ที่การปฏิบัติอบรมจิตให้รู้ ให้สงบและให้เป็นปกติ การอบรมจิตให้รู้นั้นโดยตรงก็คือให้รู้ในทุกข์ ให้รู้ในเหตุเกิดทุกข์ ให้รู้ในความดับทุกข์ ให้รู้ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้ในทุกข์นั้นคือให้รู้ในตัวมโนภาพ หรือปิยรูปสาตรูป หรืออารมณ์ของจิตดังกล่าวแล้ว ว่าเป็นสักแต่ว่ามโนภาพเท่านั้น สักแต่ว่าเป็นปิยรูปสาตรูปเท่านั้น และก็เป็นสิ่งที่เกิดดับอยู่ในจิต แม้รูปข้างนอกก็เป็นสิ่งที่เกิดดับเช่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่ประกอบขึ้นด้วยธาตุ เป็นสิ่งที่ว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตน กำหนดให้รู้ความจริงของมโนภาพและของสิ่งทั้งหลายที่เป็นภายนอก อันนำให้เกิดมโนภาพเช่นนั้น ฉะนั้นชื่อว่ารู้ในทุกนี้ จึงไม่ใช่หมายความว่ามองเห็นแต่ความเดือดร้อน ซึ่งตนเองก็เดือดร้อนทั้งทางกายและทางใจ ไม่ใช่หมายความดังนั้น บุคคลที่มีความเดือดร้อนทางกายทางใจที่เรียกว่าเป็นทุกข์มากบ้างน้อยบ้าง ก็เพราะไม่สามารถจะยกจิตให้พ้นจากความทุกข์ได้ เพราะยังไม่เห็นทุกข์ แต่ว่าถ้าเห็นทุกข์ คือเห็นว่าสิ่งทั้งหลายสักแต่ว่าเป็นมโนภาพ หรือปิยรูปสาตรูป แม้รูปข้างนอกก็สักแต่ว่าประกอบขึ้นด้วยธาตุ เป็นสิ่งที่เกิดดับ ว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตน ถ้าเป็นผู้รู้อยู่ดังนี้ก็จะไม่เป็นทุกข์ เพราะเป็นตัวรู้ที่ไม่ไประคนอยู่กับสิ่งที่รู้นั้น รู้ในสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นั้นก็คือคอยกำหนดดูตัวตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ความยึดถือในจิต เมื่อจิตรับอารมณ์เข้ามาเป็นมโนภาพดังกล่าวมาแล้ว ถ้าเกิดชอบหรือไม่ชอบ หรือหลงติดอยู่ในมโนภาพนั้น นั่นแหละเป็นอาการแสดงว่าเกิดตัณหาขึ้นในมโนภาพนั้นแล้ว กำหนดดูตัวตัณหานั้นให้รู้จัก ตัณหาเมื่อถูกรู้จักตัวก็จะสงบ ดูความสงบนั้นก็เป็นทุกขนิโรธ ความดับทุกข์ให้รู้ในความดับทุกข์ที่ประสบอยู่ อันที่จริงทุกๆคนย่อมได้รับความทุกข์อยู่เป็นคราวๆ เพราะเมื่อความทุกข์เกิดขึ้น ความทุกข์นั้นก็ไม่ใช่ว่าเกิดครอบงำอยู่ตลอดไป เมื่อตัณหาเกิดขึ้น ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นครอบงำอยู่เรื่อยไป แม้จะไม่ปฏิบัติอะไรก็มีเวลาที่จะจืดจางและดับไป ก็เป็นความดับทุกข์คราวหนึ่งคราวหนึ่ง เมื่อมาปฏิบัติธรรมะก็จะได้ความดับทุกข์ คอยกำหนดดูความดับทุกข์ดังกล่าวมาแล้ว ซึ่งมีอาการที่ทำให้เกิดความสงบ ทำให้เกิดความเย็นในจิต จิตมีลักษณะเป็นปกติ มีลักษณะสงบ มีลักษณะรู้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น แจ่มใสผุดผ่อง นี่เป็นลักษณะของความดับทุกข์ทั้งนั้น ให้รู้ในความดับทุกข์ดังกล่าวมานี้ รู้ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้น ก็คือให้กำหนดดูให้รู้ว่า ความดับทุกข์ดังกล่าวนั้นเกิดเพราะอะไร เพราะทำจิตให้รู้ ให้สงบ ให้เป็นปกติ มิใช่ว่าจะปล่อยให้ทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไปเอง ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานาน หรือบางทีกว่าจะดับไปก็เป็นอันตรายมาก แต่เมื่อมาอบรมให้เกิดความรู้ ให้เกิดความสงบ ให้เกิดความปกติ ก็จะทำความทุกข์ให้ดับไปได้ เพราะว่าการปฏิบัติอบรมดังนั้นเป็นทางให้ดับตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก พร้อมทั้งอุปาทานความยึดถือ ตัณหาเกิดขึ้นในที่ใด ตัณหาก็ดับไปในที่นั้น ตัณหาเกิดขึ้นในปิยรูปสาตรูปหรือมโนภาพ ก็ดับไปในปิยรูปสาตรูปหรือมโนภาพนั้น แต่จะดับไปได้ก็ต้องอาศัยอบรมให้เกิดตัวรู้ขึ้น ซึ่งเป็นตัวรู้ที่เป็นตัวปัญญาไม่ใช่ตัวหลง เมื่อมีตัวรู้กำกับอยู่เสมอ อารมณ์ก็จะเข้ามาทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นไม่ได้ เพราะมาทำให้เกิดตัณหาขึ้นไม่ได้ เพราะรู้ซึมซาบอยู่เต็มที่แล้ว สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ กลับมาติดตามรับฟังแนวปฏิบัติในสติปัฏฐาน ธรรมกถาในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน คิว อาร์ Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่านขณะนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ